มาแล้วครับทุกคน mg3 ev ตัวที่ทุกคนรอคอย วันนี้นะครับผมมีข้อมูลน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ และนี่คือภาพจดสิทธิบัตรของรถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดของ MG เลยครับ คาดว่าตัวนี้จะเป็น mg3 เวอร์ชัน EV ที่ใหม่หมดจดทั้งคันเลย เพื่อนๆที่ซื้อ mg3 ไปก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็น EV ล้วนนะครับ มันไม่ใช่รุ่นปกติ ด้านหน้าคันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับ กระจังหน้าเป็นแบบปิด กันชนหน้าดูดีมากๆเลยครับ ด้านล่างมีลูกเล่นเป็นลายไล่ขนาดด้วย เรามาลองสังเกตนะครับ ตรงตะแกรงก็มีการไล่ระดับความยาวค่อยๆขึ้นไปด้วยครับ ผมว่าคันนี้ดูดีเลยครับ คิ้วทั้งสองข้างก็ดูมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะ แต่ก็ดูลงตัวเมื่อเทียบกับกันชนขนาดใหญ่ขนาดนี้ ในส่วนของโคมไฟครับมีความเรียวแล้วก็มีความยาว ผมว่าคันจริงน่าจะสวยมากๆแน่เลยครับ ด้านในก็เป็นเส้นแบบไล่ระดับกันด้วยนะครับ จุดที่ไล่ระดับของโคมไฟอาจจะเป็นไฟ Daytime Running Light ด้วยก็ได้นะครับ ฝากระโปรงก็มีลูกเล่นเหมือนกัน ไหนเรามาลองใส่สีกันหน่อยครับ เห็นรายละเอียดมากขึ้นเลยครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ผมว่าคันนี้เหมาะกับวัยรุ่นมากๆนะครับ เพราะว่ารถเขาดูสปอร์ตมากๆ หากเรามาดูด้านข้าง รถเขามีขนาดใหญ่พอควรเลยครับ มีลูกเล่นตรงสเกิร์ตข้าง เอาไว้ติดลวดลายด้วย ผมว่าคันนี้มันเท่จริงๆครับ และที่พิเศษลายล้อแม็กก็เป็น ห้า แฉก มองดีๆก็คล้ายกับ Mercedes-Benz เหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้เด็ดสุดคือด้านท้ายของรถคันนี้ครับ ไฟท้ายเป็นแบบยาวซ้ายไปจดขวาเลยนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วย และมีการไล่ระดับไฟที่เป็น แอล อี ดี ด้วย ผมว่าคันจริงน่าจะสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของกันชนท้ายก็ไม่มีอะไรมากนักนะครับ ดูเรียบๆแต่มีลูกเล่นตรงลวดลาย แล้วก็ไม่มีท่อไอเสียครับ เพราะว่าเป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เรามีรายละเอียดแค่ภาพสิทธิบัตรยังไม่มีสเปคว่ารถคันนี้จะใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ วิ่งได้เท่าไหร่ แล้วก็ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้าง อันนี้เรายังไม่ทราบนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลพวกนี้มาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ก่อนใครเลยครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามช่องของผมไว้เลยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ